สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทานลาบกันนะคะ ตอนเย็นวันนี้เราจะทานลาบกัน เป็นลาบเป็ดนะคะ ซื้อจากแถวบ้านนี่นะคะ อร่อยนะร้านนี้นะคะ เรามาดู กินง่ายๆ เนี่ย เป็นลาบเป็ดอร่อยค่ะร้านเนี้ย เนี่ยค่ะ เป็นลาบเป็ด แล้วก็เป็นคอหมูย่างค่ะ อันนี้คอหมูย่างนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็ผัก แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว เนี่ยค่ะ เป็นเด็กหนุ่มผู้ชายทำ แต่เขาทำอร่อยอะค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดู อากาศยังหนาวอยู่นะคะเนี่ย ก็เลยได้ใส่เสื้อกันหนาว อันนี้คอหมูย่าง ทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นและลาบเป็ด น่าอร่อย อันนี้ก็ผ้า ไม่ใช่ผ้า อันนี้คอหมูย่าง <laughs> อันนี้ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ใส่พริก ใส่น้ำปลา แล้วก็ข้าวเหนียว ร้านนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยร้านนี้ เป็นข้าวเหนียวใหม่ อร่อยจริงๆ ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานอยู่บ้าน ตอนนี้6 โมงกว่านี้มืดเลยนะคะเนี่ย ไม่น่าไปไหน <laughs> มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก เขาทอดใบมะกรูดด้วยเนี่ย ใบมะกรูด ทอดพริกด้วยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สั่งเขาแบบเอาแบบไม่เผ็ด เพราะว่าไม่ทานเผ็ด ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ